สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ Family VDW วันนี้อ้อมพาเข้าสวนปลูกผักอีกแล้วค่ะ เลิกงานกลับมาวันนี้เพื่อนที่ทำงานเขาก็เอาต้นพริกต้นกล้าพริกมาให้ก็เป็นเพื่อนฝรั่งอะไรค่ะ ที่ทำงานด้วยกันเขาปลูกพริกด้วยเหมือนกันทุกปีเขาชอบปลูกพริกแล้วก็เขามีพันธุ์พริกหลายพันธุ์มากเลยไม่ใช่เฉพาะของไทยเราอย่างเดียวแล้วทีนี้ ทุกปีเนี่ยเวลาเราเพาะพันธุ์พริกเนาะอ้อมก็จะแบ่งให้เขาไปปลูกแล้วเขาก็จะแบ่งให้อ้อมมาปลูกด้วยแต่พอดีปีนี้เขารู้ว่าพริกอ้อมเพลี้ยลงเขาก็เลยแบ่งพริกเข้ามาให้เยอะมากเลยแล้วก็มันเป็นพริก เขาเรียกว่าพริกสเปนเนาะที่นี่อ่ะ จริงๆมันก็คงเป็นพริกชี้ฟ้าบ้านเราอะล่ะค่ะเดี๋ยวอ้อมจะเอามาลงกระถางอนุบาลไว้ก่อนเล็กๆคืออากาศข้างนอกก็ยังไม่แน่ใจเนาะอ้อมไม่กล้าเอาออกไปตอนนี้คือยัง อุ่นๆหนาวๆยังร้อนๆหนาวๆคืออากาศยังขึ้นขึ้นลงๆยังไม่แน่นอนอ้อมก็ยังไม่กล้าเอาพวกผักพวกพริกอะไรลงไปปลูกแล้วก็วันนี้อ้อมก็มีสลัดแล้วก็มีคะน้าไดโนเสาร์แล้วก็ celery ด้วยอ้อมจะเอาปลูกลงกระถางหมดเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่า อ้อมปลูกอะไรยังไงบ้างไปกันเลยค่ะอันนี้คือพริกที่เพื่อนที่ทำงานให้มาค่ะ ยังสวยเลยเห็นเขาบอกว่าเป็นพริกสเปนเนาะ มารวมๆกันมันมีหลายอย่างเดี๋ยวอ้อมจะ ดูว่า เอาอะไรลงปลูกตรงไหนได้บ้าง ดูสิ นางให้มาอย่างสวยเลยค่ะ นี่ อุ้ยต้นสวยเชียว เดี๋ยวอ้อมจะเอา ลงในกระถางยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนดูสิ นางให้มาอย่างสวยเลยค่ะ อุ้ย น่ารักจริงๆเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย อ้อมยังไม่รู้ว่าอันนี้มีอะไรบ้าง นี่ดูสินางให้มาตั้ง3กระถางเนาะ คือ อันนี้คือพริกที่อ้อมได้มา อย่างงามเลย เอาทำยังไงดีเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือ เซเลอรี่ของอ้อม ปีนี้จะปลูกในกระถางเอาไว้ในตู้ค่ะ ทุกปีอ้อมจะปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ข้างนอก แต่ทีนี้ปีที่แล้วทากลง อ้อมเหลืออยู่ต้นเดียวเอง พอขึ้นต้นอ่อนแตกใบยอดอ่อนออกมาทีไรทากกินหมดเลย อ้อมก็เลยจะลอง ว่าเอาไว้ในกระถางดูปีนี้ ว่าจะรอดไหมปีหน้า เดี๋ยวค่อยดูกันต่อค่ะ กระถางผักนี่อ้อมซื้อมานะคะ ซื้อมาทีก็ 15 หรือ 20 กระถางเลยทีเดียวแหละ อ้อมว่าขนาดเขากำลังพอเหมาะเนาะ เอาไว้ปลูกสลัดปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยไว้กิน คือกระถางนี้เป็นกระถางประมาณ 5 ลิตรครึ่งถึง 7 ลิตรอะค่ะ กำลังดีเลย เดี๋ยวจัดการพริกกันต่อค่ะ พริกที่เพื่อนที่ทำงานให้อ้อมมา เดี๋ยวอ้อมจะเอาลงกระถางเล็กๆไปก่อน แล้วก็จะเอาไปตั้งไว้ข้างนอกดูว่า มันจะรอดไหม ถ้าเขารอดอ้อมก็จะ เอาปลูกลงดินนะคะ หรือไม่ก็เอาลงปลูกในกระถางแล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอกเลย แต่เดี๋ยวต้องดูกันก่อนว่าเขาจะรอดไหม ก็คืออ้อมจะเอาลงกระถางก่อนแล้วก็ จะเอาไปตั้งไว้ข้างนอกค่ะ รู้สึกว่าบ้านผักจะเต็มมากแล้ว แล้วก็ไม่มีที่จะวางผักแล้วค่ะ จะลองเสี่ยงดูเนาะ เผื่อเขาจะ รอด จริงๆหลายคนเขาก็เอาผักลงปลูกในดินข้างนอกกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือ จริงๆแล้วอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะ อ้อมเอาผักลงปลูกในดินตั้งแต่สิ้นเดือนน่ะ สิ้นเดือนเมษาค่ะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าอากาศจะหนาวนานมากๆเลย เดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมค่ะ เราก็กลัวผักเราไม่รอดเนาะ ต้นพริกนางสวยมากๆเลยค่ะ ดูสิ สวยมากๆเลยอะ ยังสวยเลยค่ะ กระถางแรกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวกระถางนี้อ้อมจะเอาลองไปตั้งไว้ข้างนอกค่ะ ถ้าเขารอดเนาะเราก็เอาลงดินปลูกเลย จริงๆสิ้นเดือนเมษาเนี่ย ส่วนมากแล้วอ้อมจะเอาผักออกปลูกแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยสิ้นเดือนเมษาอ้อมเอาพริกอ้อมเอาอะไรออกปลูกหมดเลยค่ะ แต่ปีนี้รู้สึกหนาวนานมากๆเลยค่ะ ผักพริกอะไรอ้อมยังไม่ค่อยกล้าออกไปปลูก แต่คนส่วนมากที่เนเธอร์แลนด์เขาก็เอาผักออกไปปลูกข้างนอกกันแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปค่ะว่านางจะรอดไหม ขอให้นางรอดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพริกเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะหากระถางลงปลูกต่อ แต่เดี๋ยวอ้อม เอาต้นคะน้าไดโนเสาร์ ลงอนุบาลไว้ในกระถางที่ใหญ่กว่ากระถางนี้นิดนึงค่ะ ตอนนี้ในบ้านผักกำลังเต็ม อ้อมจะไม่ปลูกข้างนอกค่ะอันนี้อ้อมจะปลูกลงกระถางใหญ่แล้วก็เอาตั้งไว้ในบ้านผักเลยเพราะว่า ผีเสื้อก็ชอบมาไข่แล้วก็หนอนบงอะไรก็ชอบกินปีที่แล้วนี่เราเองไม่ได้กินเลยค่ะ แล้วก็ พวกนกอะไรเงี้ยก็ชอบเหมือนกัน แล้วที่บ้านอ้อมรู้สึกจะแบบว่านกเต็มเลยค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้อ้อมจะเอาปลูกลงกระถางแล้วก็จะเอาไว้ในบ้านผัก แต่เดี๋ยวจะอนุบาลในกระถางที่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอะค่ะ ก็คือประมาณไซส์นี้ อนุบาลไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาโตกว่านี้แล้วรากออกเยอะกว่านี้แล้วอ้อมจะเอาลงปลูกในกระถางใหญ่ แล้วก็เอาไว้ในบ้านผักเลยค่ะ จะได้กินได้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ต้นสวยเลยนะคะเนี่ย คุณสานางก็ยุ่งอยู่ในสวนเหมือนกันค่ะพออ้อมออก มาหลังบ้านนะมาปลูกอะไรก็ตามอยู่ในสวนนางก็จะออกมาทำของนางอะไรก็ไม่รู้ นางก็ยุ่งของนางตลอดค่ะอยู่ในสวนทำด้วย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคะน้าไดโนเสาร์ของอ้อมเดี๋ยวอันนี้อ้อมจะตั้งไว้ในบ้านผักเลยค่ะจะไม่เอาออกไปข้างนอก สำหรับคลิปนี้อ้อมก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะอากาศกำลังดีเนาะมีแดดหน่อยๆแล้วตอนนี้เดี๋ยวอ้อมขอไปดูคุณสามีก่อนว่านางกำลังทำอะไรอยู่ในสวนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ